Škoda 1100 GT รถต้นแบบจากประเทศ Czechoslovakia ได้ถือกำเนิดขึ้นในช่วงต้นทศวรรษ 1970 ในยุคที่โลกกำลังแบ่งเป็นตะวันตกเสรีนิยม กับตะวันออกภายใต้ระบอบคอมมิวนิสต์ ในขณะที่ Porsche และ Alfa Romeo ในฝั่งยุโรปตะวันตก ได้สร้างชื่อเสียงในสนามแข่งและบนท้องถนน วิศวกรของ AZNP Škoda ได้ซุ่มพัฒนารถสปอร์ตต้นแบบคันเล็กอยู่หนึ่งคัน แม้จะอยู่ภายใต้ข้อจำกัดมากมายจากระบบเศรษฐกิจ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังตั้งใจพัฒนารถคันนี้ขึ้น Škoda 1100 GT ถูกออกแบบให้เป็นรถสปอร์ตแบบ 2 ที่นั่ง ด้วยการใช้โครงสร้างตัวรถที่ทำจากไฟเบอร์กลาส เพื่อการลดน้ำหนักและลดต้นทุนการผลิตให้ถูกลง สิ่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นทางเลือกด้านวัสดุเท่านั้น แต่ยังทำให้ตัวรถมีน้ำหนักเบา ซึ่งจะสามารถทำความเร็วได้มากขึ้นนั่นเอง ตัวรถใช้เครื่องยนต์ที่เป็นแบบ 4 สูบเรียง ขนาด 1,100 ซีซี ให้กำลังราว 62 แรงม้า แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้รถคันนี้ทะยานถึงความเร็วสูงสุด 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้สบาย โดยอัตราส่วนน้ำหนักต่อแรงม้าที่เหมาะสม และการเซ็ตช่วงล่างก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน สิ่งที่สะดุดตาของ 1100 GT คือเส้นสายสไตล์รถแฟสต์แบ็กคูปให้ความรู้สึกเหมือนรถสปอร์ตฝั่งตะวันตก เส้นหลังคาที่ลาดต่ำ กระจกหน้าและท้ายที่โค้งมน และไฟท้ายทรงรีทำให้ดูเหมือนลูกผสมระหว่าง Porsche 911 และ Alfa Romeo รุ่น Giulietta แต่ทั้งหมดนี้ถูกออกแบบโดยทีมวิศวกรท้องถิ่น ที่ไม่มีแม้แต่อิสระในการเข้าถึงเทคโนโลยีจากฝั่งตะวันตกเลย รถคันนี้ถูกสร้างแค่ไม่กี่คัน และไม่ได้ถูกผลิตจริงเพื่อวางขายทำให้มันแทบจะหาดูไม่ได้แล้ว แต่ยังโชคดีที่ยังคงมีหลงเหลืออยู่ มีอยู่คันหนึ่งถูกจัดแสดงไว้ใน Škoda Auto Museum ที่เมืองมลาดาโบเลสลาฟ ซึ่งถือเป็นแหล่งรวมรถหายาก และประวัติศาสตร์ของแบรนด์รถ Škoda เลยก็ว่าได้ ใครก็ตามที่ได้มีโอกาสเห็นรถคันนี้ตัวจริง ย่อมเข้าใจได้ทันทีว่า มันไม่ใช่เพียงแค่รถ แต่เป็นผลงานที่บอกเล่าเรื่องราวของวิศวกรจาก Czechoslovakia ในยุคที่รถสักคัน ไม่ใช่สิ่งที่ใครจะสร้างขึ้นได้ง่ายๆ
The Škoda 1100 GT was a concept sports car developed in Czechoslovakia in the early 1970s, a time when the world was divided between the liberal West and the communist East. While brands like Porsche and Alfa Romeo were making names for themselves on racetracks and public roads across Western Europe, engineers at AZNP Škoda were quietly working on their own small sports car, despite the many limitations imposed by the socialist economy. Designed as a two-seater sports coupe, the Škoda 1100 GT featured a fiberglass body to reduce both weight and production costs. This choice of material not only made the car more affordable to build, but also contributed to its lightweight design, allowing for better performance. It was powered by a 1100cc inline-4 engine that produced around 62 horsepower, modest by today's standards, yet sufficient to propel the car to a top speed of 175 km/h. Thanks to its favorable power to weight ratio and well-tuned suspension system. What caught the eye most was its fastback coupe styling, reminiscent of Western European sports cars. The sloping roofline, curved windshield and rear window, and oval-shaped taillights gave it the appearance of a cross between a Porsche 911 and an Alfa Romeo Giulietta. Remarkably, all of this was accomplished by a team of local engineers without access to Western technologies or design resources. Only a few prototypes of the Škoda 1100 GT were ever built, and it never entered mass production, making surviving examples extremely rare. Fortunately, one example has been preserved and is now on display at the Skoda Auto Museum in Mladá Boleslav.